ครับวิธีเช็คอ่าสวิตช์ปิดเปิดหรือว่าสวิตช์เดินหน้าถอยหลังของรถ ไถนารุ่นนี้นะครับหรือว่าใช้กับรถพวกรถแบตเตอรี่หรือรถมอเตอร์ไซค์แบตเตอรี่รถอื่นๆก็ได้นะครับวิธีเช็คเบื้องต้นง่ายๆว่า สวิตช์สองตัวเนี้ยเสียหรือเปล่านะครับลองดูอ่าอย่างยกตัวอย่างตัวนี้ก่อนแล้วกันลองเช็คดูง่ายๆว่าตัวนี้เสียหรือเปล่า วิธีเช็คก็คือว่าอ่า ให้แงะสวิตช์ขึ้นมาเลยครับ แกะสวิตช์ขึ้นมาเลย เดี๋ยวแกะสวิตช์ขึ้นมาโดยใช้ไขควงปักปักแบนหน่อยนะครับ นี่ครับ งัดมันขึ้นมา อ่าเนี่ยครับงัดตัวนี้ขึ้นมาเลย ปึ๊บอ่าดึงขึ้นมาดู สายไฟไม่หลุด แต่ว่าสมมุติอันนี้อันนี้มันเป็นสวิตช์ที่ใช้ได้นะครับถ้าสวิตช์ที่ใช้ไม่ได้ อ่าลูกค้าลองเปิดเลยเปิดรถสมมุติเปิดแล้วแล้วไม่ติดรถไม่ติดเนี่ยเราเปิดแล้ววิธีเช็คง่ายๆว่าเอ๊ะไอ้ตัวนี้เสียหรือเปล่าเบื้องต้นเลยอันดับแรก ไล่ค่อยๆไล่ไปไล่จากตัวนี้ก่อนดีกว่า ว่าสวิตช์มันเสียหรือเปล่า ก็ให้เอาลวดมาสักเส้นหนึ่ง คลิปนี้กระดาษก็ได้ครับอะไรก็ได้ที่มันดัดเป็นลวดเป็นสื่อนำไฟฟ้าครับ แล้วก็มาทาบเลย อ่าจะได้ไม่ต้องแกะไอ้สายไฟสองเส้นนี้มาจี้กัน นะครับ ลองทาบสองอันนี้เลยเนี่ย เนี่ย ถ้าทาบแล้วติด รถติด อ่าแต่แสดงว่าสวิตช์ปิดเปิดเสีย ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อ่า ถ้าเปิดแล้วไม่ติดแต่ว่าใช้ลวดทาบอย่างนี้แล้วติด ก็แสดงว่าสวิตช์ตัวนี้เสีย ส่งมาเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ เช็คตัวนี้เดินหน้าถอยหลังไม่ไป กดเดินหน้าแล้วก็บีบคันเร่งแล้วรถไม่วิ่งเนี่ยครับวิธีเช็คก็เหมือนกันครับแงะตัวนี้ออกมาเลยครับ เนี่ยครับงัดขึ้นมาปุ๊บเช็คสายไฟอย่างเดียวก็ได้ตัวนี้เช็คสายไฟว่ามันหลุดหรือเปล่า ถ้ามันมีสายไฟหลุดก็ เสียบกลับเข้าไปนะครับเสียบกลับเข้าไปแล้วก็เสียบให้แน่นแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือพวกสวิตช์พวกเนี้ยสองตัวเนี้ย ส่วนใหญ่มันก็เจอพวกปัญหาพวกเศษขี้ฝุ่นขี้ดินมันเข้าไปอุดตัน เราให้เอาให้เราเอาช่วงพวกน้ำมันโซเน็ก ดับเบิลยู ดี สี่สิบ อะไรพวกเนี้ยน้ำมันหล่อลื่นนะครับฉีดเข้าไปเลย ฉีดแล้วกดปิดเปิดเรื่อยๆให้มันลื่น อาการพวกนั้นมันก็จะหายเจอหลายคันแล้วครับที่มันที่เป็นแบบนี้ เดินหน้าถอยหลังไม่ไปอย่างเงี้ย เปิดไม่ติดพวกเนี้ยขี้ดินเข้าไปเต็มเลยนะครับใช้พวกนั้นน้ำมันหล่อลื่นนะฉีดแล้วก็ลองแก้เบื้องต้นดูก่อน นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะหายถ้าไม่หายก็ต้องไปไล่ดูพวกมอเตอร์แล้วก็สายไฟที่แบตในนี้อีกทีหนึ่ง นะครับโอเคครับ